Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on We'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing. I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
ไปต้องอ้อนหนักไหมคะ
อ้อนหนักไหมยังว่าไม่ไม่หนักเลยนะไม่ว่าไม่หนักเลย
ถามแม่ไหมว่าแม่ ดูเราตรงไหน
แม่แม่ดูแบบความน่ารักของเขา
จะมองให้หมดทุกกล้อง
แบบหัวเราอะ
นุกนุกมองกล้องอยู่
น่ารัก เหมือนแม่ลูก เราดูเรายังโยิ้มเลย ไม่แต่จริงๆเราอยากถามนะว่า ตอนที่นอนหนุนตักอะ
ก็มีแอบเขินว่าคือแบบว่าเจอเจอกันครั้งแรกไงเพราะว่าอยู่ดีมันนอนตักแม่ลูกเลยอ่ะ
เนี่ยดีนะ ที่ผมไม่ได้ไปด้วย
อ่า
ถ้าผมไปด้วยไปปานนอนตักแล้วผมจะชวนแม่เขาคุยทั้งคืน
ก็ชวนให้นอนตักอยู่นั่นแหละ
ขาจะชานะ
ก็ถือเป็นเป็นแบบถือว่าสนิทเลยไหมตอนนี้กับแม่ ก็ถือว่า ก็ไม่ถึงนะแต่ก็ถือว่าแม่แม่ที่
มีแผนนัดกันอีกไหมครับปาย
มีแมตช์ต่อไปไหมคะ
ก็อยากไปกินข้าวแล้วก็ทานข้าวกับแม่สักครั้ง
อ่า
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเจอกันแค่ตอนเราไลฟ์สด
เออแต่ก็คือเดี๋ยวเขาถ้าเขาแบบสายตรงมาก็คือเดี๋ยวอาจจะเคลียร์คิวให้เขาหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกคิวให้เลย
เออคุณนุ๊กต้องไปด้วยไหมคะรอบนี้
เอ่อถ้าถ้าเขาชวนไปก็ไปครับ
โอเคไม่ชวนครับ
ฮะ ไม่ชวนไปหน่อย
อ่าได้
บอก บอกแม่หน่อยว่าเดี๋ยวพาเพื่อนมา เออเพื่อนมาเหมือนกัน อย่างไม่อย่างน้อยให้ไปนั่งกินข้าวด้วยก็ได้
อ่า
เออ อ่ะคุณนุ๊กบ้าง
ครับ
ร้านร้านร้าน
อะไรนะอะไรนะ
ร้านเหรอ
อ๋อที่ผ่านมาเหรอครับผมครับ
เป็นยังไงบ้างหลังจากเขาก็ยังเป็นห่วงใยเราความรู้สึกเรา
ก็ตอนนี้ก็โอเคหมดทุกอย่างแล้วครับ ที่ผ่านมาก็ผม ที่ที่ทุกคนเขาเห็นเนาะ มันก็มีมีมีดราม่าหรือมีโพสต์มีอะไรออกมาอะไรเงี้ยก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะเข้าใจในมุมที่พี่ เอฟ ซี เราด้วย เอฟ ซี เราก็เปรียบเสมือนพ่อกับแม่เราอะไรเงี้ยไม่ชอบ
คนที่รักและหวังดี
เออคนที่รักระหว่างดีคล้ายๆพ่อกับแม่เราอ่ะไม่มีใครมา โดนเห็นเห็นลูกโดนด่าโดนว่าโดนบูลลี่โดนทำร้ายอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ชอบแล้วทางร้านนุกก็ยังเข้าใจอีกว่าบางครั้งเขาอาจจะเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเขาอาจจะ หยอกเราหรือหรือเล่นๆกับเราอะไรเงี้ย
เราได้คุยกันเรา
โอ้ยผู้ใหญ่น่ารักมากผู้ใหญ่เขาก็ มาหานุ๊กค่อนข้างเขินนะจริงๆจริงๆนุ๊กไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้น้อยหรือหรือไม่ได้โกรธเขาอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าเออเนี่ยพี่ขอโทษนะขอโทษแทนแทนพวกน้องด้วยนะน้องเขาไม่ได้คิดอะไรเขาคิดน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยผมก็ผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับ
แล้วคนที่ผิดก็ไม่ได้ทักหรือว่าโทรมาหาใช่ไหมคะ
ไม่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 ครับ เขาก็บอกว่า ทางทางร้านเขานะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าเนี่ยพี่พี่ก็ลงโทษน้องมาแล้วนะผมไม่สั่งให้น้องเขาพักงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับนุ๊กก็บอกว่า เฮ้ยนุ๊กไม่ได้ซีเรียสเลยครับเพราะว่า เพราะว่ามัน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 เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วความคิดคนมันแตกต่างกันเพราะว่า ไม่ อีกไม่นานนุ๊กกับทางร้านก็น่าจะได้ร่วมงานกันอยู่แล้ว อาจจะได้ร่วมงานกันแน่ๆอะไรเงี้ย
เออ
ตกใจดิ ตกใจ คือวันนั้นน่ะนุ๊กรับช่อกำลังใจจากพี่ เอฟ ซี พอดีนุ๊กเลยยังไม่ได้เข้าไปดูทีแรก แล้วก็ได้มาได้มาเข้าไปเห็นช่วงประมาณสองทุ่มอะไรเงี้ย ก็แอบตกใจเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมีอะไรแล้ววะอะไรเงี้ย เอฟ ซี ก็โพ เต็มเลย
แล้วเหตุผลที่ตัดสินใจยกเลิกเพราะว่าอะไร
ก็ กลัวกลัวกลัวทุกทุกฝ่ายมีปัญหานุกก็ไม่อยากให้ทางร้านเสียหายด้วย ไม่อยากให้ทาง เอฟ ซี เสียหายเหมือนกันอะไรก็เลยตัดปัญหาเลยก็
ครับพี่เปีย
อ่ะเดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วกันมีโอกาสดีๆเราค่อยไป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 งานร้านนั้นเลย
ก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้นว่าเราจะไม่ไปเล่นร้าน
ไม่ไม่ไม่ครับผู้ใหญ่น่ารักต้องบอกว่าผู้ใหญ่น่ารักมากเอากระเช้ามาแล้วก็มาขอโทษกับตัวเองเลย
ตัวแทน
อ่า
ไม่ได้แบบ
ใช่ใช่ใช่เป็นตัวแทนมานุกก็บอกเขาแหละอย่างที่นุกพูดว่า เอ่อโลกมัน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 แคบสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้ร่วมงานกันเหมือนเดิม ใช่ใช่บางครั้งนุกอาจจะไปบางครั้งไปอาจจะไปอะไรอย่างเงี้ย
ให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้าง
ก็ส่งกำลังใจให้ครับเพราะว่า ดราม่าไปไปบอกว่ามันเป็นมันมาอยู่ของนุกปายอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้ดราม่าก็ก็ก็ถือว่าเป็นคติเตือนใจเรื่องหนึ่งว่าเออ เราก็อยู่ของเราตรงนี้บางที บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบเรา
ชินแล้วครับ
ตั้งตั้งรับ
ชินแล้วครับ
ตั้งรับ
มันเหมือนแต่ละสิ่งมันมีความคิดไม่เหมือนกัน
ใช่ครับความคิดมันคนละอย่างกันร้อยพ่อพันแม่เราจะไปบังคับให้เขามารักเราทั้งหมดมัน
นุกขยับมาหาพี่ตรงนี้หน่อย
มันมันไม่ได้หรอก
เออเยอะไปเยอะไป
อย่างอย่างที่เราบอกว่าเราชินแสดงว่าเรามีภูมิตรงนี้อยู่เหมือนกัน
มีภูมิแล้วครับคือเราต้องทำความนอกจากเราจะมีภูมิแล้วเราต้องทำความเข้าใจด้วยว่า คนทุกคนเขาไม่ได้เกิดมากับคุณพ่อคุณแม่คนเดียวกันความคิดมันแตกต่างกันคนคนหนึ่งมีความคิด ใช่ฮะ เราไม่สามารถไปบังคับให้เขามามารักเราได้ทั้งหมดหรือมาเกลียดเราได้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเราต้องเราต้อง อยู่กับมันให้ได้
ใช่อย่างตอนเกิดเรื่องนี้ไปก็คือเป็นคนที่ให้กำลังใจคนแรกๆนุกเลยใช่ไหมครับ
ตามมนุษย์ เขาให้กำลังใจเสมอตลอดอยู่แล้วใช่ครับ
เออ ดีใจขนาดไหนคะที่เขาแบบเออส่งกำลังใจให้แต่คนแรกๆเลยกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
มันดีใจตั้งแต่ได้ร่วมเดินทางกันแล้วครับ
เออ
ที่ ที่ครั้งหนึ่ง เราได้ร่วมทำงานแล้วเราสำเร็จมากับกับเพื่อนคนที่ที่ดีที่สุดสำหรับเรา
ถ้าอย่างคนที่แบบ มองเราอีกด้านหนึ่งอยากจะบอกให้เขาเปิดใจยังไงกับเราบ้าง
ฮะ
อยากจะให้เขาเปิดใจกับคนที่อาจจะมองเราด้านลบอยู่อะไรเงี้ยอยากให้เขาเปิดใจเหมือนเรา
จริงๆ จริงๆ ถ้าจะบอกให้เขาเปิดใจมันมันบอกเขาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าถ้าคนคนคนหนึ่งที่เขาไม่ไม่ชอบเรา เราจะทำดีขนาดไหนหรือเราจะพัฒนาขนาดไหนเขาก็ไม่ชอบเราอยู่แล้วครับเราแค่ไปโฟกัสคนที่เขาชอบเราดีกว่าคนที่เขาชอบเรารักเราคอยผลักดันเราอ่ะเราทำให้พวกเขาคนนั้นใจฟูดีกว่าไหมอะไร
เออ
ใช่ใช่
ไออีกเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีค่ะคุณนุกยินดีกับบ้านใหม่ครับคุณบ้านหลังใหม่ของคุณค่ะ
ครับ ถ้าเป็นไปได้ยืมยืมยืมตังค์หน่อยได้ไหมฮะ
<laughs> หันไปหาคนข้างๆค่ะ
เฮ้ย
คนข้างๆอ๋อ
อันนี้อันนี้ยืมไปแล้ว อันอันนี้เจ้าใหญ่เจ้าใหญ่
คือห้องห้องหอผมหอผมก็ยังเช่าอยู่เลยครับตอนนี้
อันนั้นหอเขาเช่าเช่าไปอันนี้ซื้อ
อ่า
เออ
เขาเราให้เขาเป็นชื่อเจ้าของบ้าน มีห้องไหมมีห้องให้เขาไหม
เออ บ้านหลังใหญ่มีห้องให้คุณไปแบบได้พักพิงไหมคะ
เชื่อไหมว่าในบ้านผมอ่ะ ปายเขาเป็นเขาชอบนั่งชิวๆใช่ไหม
เออ
ผมสร้างบาร์เลย
เออ
ผมสร้างบาร์ในบ้านอะไรนะ ของเพื่อนๆและก็เรา
พวกพี่นักข่าวก็ชอบชิลเหมือนกันเดี๋ยวไปนั่งด้วย
เออ อย่าไปว่าของปายคนเดียว
สนามหญ้าสนามหญ้าว่างไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวไปนั่งทุกวันซวยเลย
มีมุมของปายไหมที่แบบปายรู้ว่า เนี่ยของฉัน
มีจับจองไหมจับจองสักหนึ่งมุม
ตามจริงแค่มีลานลานสนามหญ้าอยู่หน้าบ้านก็พอแล้วครับ
เอาไว้ทำอะไรคุณปาย
เอา
ให้ผมไปนอนให้ไปไปนอนแถวนั้นก็พอแล้ว
มีไว้คือ นอนสนามหญ้า
อย่างบาร์นะคือออกแบบเพื่อคุณปายเลยเหรอครับคุณ
คือนุกออกแบบเพื่อเพื่อนๆทุกคนแล้วก็
อืม
อีกอีกในส่วนหนึ่งคือนุกตั้งใจที่จะจะทำรายการตัวเองด้วย รายการที่สามารถถ่ายในบ้านได้อะไร ใช่ใช่แต่แต่แต่หลักๆก็คือเพื่อนๆอะไรนะฮะ
ตอนนี้ เออตอนนี้ติดบ้านไหมครับคุณ ติดบ้านไหมคะพอมีบ้านใหม่แล้วอ่ะ
ยังไม่ได้เข้าไปอยู่นะพี่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปอยู่เลย
เออ
บิวอินอยู่นี่ก็เลยว่ามามา
ขอสปอนเหรอ
เห็นพี่ๆพอดีขอขอสปอนเซอร์หน่อยฮะคนละสองร้อยก็ยังดี
ได้เลิกทำบุญบ้านอะไรเมื่อไหร่ครับคุณ
หลายคน
คิดไว้น่าจะเดือนเกิดครับเดือนตุลาฮะ เดือนเดือนตุลา
หลายคนคาดหวังมูลค่าเท่าไหร่
ร้อยร้อย
ร้อยร้อย
เออร้อยเลยไหม
มาหลังจากนั้นร้อย
เออ
เกินไปแล้ว
อ่า
ยี่สิบไหมบาง
ร้อยป่ะประมาณประมาณ
บางคนบางคนประมาณว่าเกินยี่สิบล้าน
จะไปตีหวยอ่ะ
อ่ะเป็นเลขมงคลอะไรคะ
ไหมคะเป็นเลขมงคลไง
ประมาณนั้นประมาณ
นี่หวยอีกแล้ว
ประมาณประมาณ
ประมาณนั้นครับ
ไม่รวมตกแต่งหรือว่า
ไม่รวมครับไม่รวมครับ
บ้านเปล่ายี่สิบ
อันนี้เราได้เผื่อเงินแบบว่า built-in ด้วยไหม แบบรวม
ก็ก็ก็มีเผื่อครับมีเผื่อ
เออ
พี่นุ๊กมีตั้งตัวเลขในใจไหมว่าไม่เกินเท่า
มันมัน
ต้องเท่าไหร่
ไหร่สามสิบสี่สิบเท่าไหร่คะ
อ๋อตั้งไว้ครับ นุกตั้งไว้ว่า ขอสามปี
สามปีจะใช้สามปีใช้หมด
หมาย
สามปีแล้วก็ปีที่สี่ก็ใช้ต่อไป
อ่า
หมายถึงงบได้ตั้งไว้ไหมว่า
สามปี
เราตั้งงบไปเท่าไหร่
ห้ามเกินเท่าไหร่อย่างเงี้ยตอนที่เราจะซื้ออะลูก
สามสิบสี่สิบ
ที่แรกตั้งไว้
อ่า
เออ
ไม่เอาไม่เอาเกินสิบ
แต่ตอนไปอีกเท่าหนึ่ง
ตอนแรกตั้งสิบเหรอ
ตอนแรกตั้งไม่เกินสิบเพราะว่า
ตอนนี้เกินยี่สิบ
แล้วมันมันมันไปเห็นแล้วมันชอบอ่ะพี่
เออ
ชอบแล้วแล้วค่อนข้างที่จะเป็นหมู่บ้านที่ ที่รู้สึกว่ามันปลอดภัย
อ่
เออ
ทุกอย่าง
า
อันนี้ให้พ่อแม่มาอยู่ด้วยเลยไหมคะ
อะไรเงี้ย พ่อแม่เขาน่าจะไม่มาอยู่หรอกเขาจะมาเป็นบางครั้งเพราะว่าพ่อแม่ก็เขาอยู่ฟาร์มเขามีความสุขแล้วตื่นเช้ามาเห็นวัวเห็นควายได้รดน้ำต้นไม้เขามีความสุขแล้ว
ได้อยู่คนเดียวบ้านใหญ่ขนาดนั้น
ก็โอ้ทีมงานเยอะครับ
เออ
ไม่ไม่หมายหมายถึงนุ๊กอยู่คนเดียวแต่ทีมงานก็จะไปมาหาสู่รวมทั้งเพื่อน
อ่า
ไปก็ไปนั่งเล่ากันเลยด้วยอะไรเงี้ย
เออ เตรียมรับโชคกับเลขบ้านหรือยังคะ
ขอด้วยอ่ะเลขอะไรบอกนะ
หนึ่งหนึ่งตัวก็ได้
หนึ่งตัวเหรอ
หนึ่งตัวก็ได้หรือคุณจะ
มีเก้า
มีเลขเก้าเหรอ
มีเก้า
ใช่
อ๋อ
ตัวหนึ่งมันจะได้
เก้าเก้า
ไม่ได้
เก้าเก้าเหรอ
มีเก้ามีเก้า
ไป
โอ้ยขอหมดทั้งนั้น ไม่คือผมไม่ผมไม่อยากบอกเพราะว่า
ยังไง
คือเวลาเราบอกมันคนละอย่างกับปลายบอกปลายบอกอะถูก
อ่า
ใกล้เคียงแต่เราบอก
เอาเป็นว่ามีเลขเก้า
แต่เราบอกไม่ถูกแล้วทำให้เขาเสียเงินอ่ะ
อ่า งั้นกระซิบบอกปายแล้วให้ปายพูดได้ไหม
อาไปเลขหนึ่งอาไปเลขหนึ่งไป อ่ะโอเคนะ
โอเคขอบคุณครับพี่ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
บ